ในเมื่อชีวิตมันเป็นของเรา จะไม่ขอให้ใครเข้าใจ อยากให้ชีวิตมันเป็นเช่นไร ก็คิดไปดังใจฝัน ในเมื่อไม่รู้ว่าทางยาวไกล จะต้องเจออะไรขวางกัน แต่สิ่งที่รู้คือใจฉันเอง อยากจะลองกระโจนข้ามผ่าน ต่อยท้าทายสักเท่าไร ก็จะพุ่งทะยานเข้าไป ไม่ยอมแพ้ หากว่ารักก็แท้หมดใจ หากว่ารักไม่ว่าอะไร ฉันจะมุ่งไปฉันจะพุ่งไปโดยไม่ยอมแพ้ ใส่สุดฤทธิ์ให้มันสุดแรงให้เธอรู้ไว้แสงไกลไกล สุดท้ายจะต้องจบหรือจะต้องเจ็บฉันจะไม่เสียใจ ไม่ว่าสุดท้ายจะเป็นเช่นไร จะไม่โทษว่าใครนั้นผิด ในเมื่อชีวิตที่เราก้าวไป มันขีดทางด้วยตัวฉัน ในเมื่อไม่รู้ว่าทางยาวไกล จะต้องเจออะไรขวางกัน แต่สิ่งที่รู้คือใจฉันเอง อยากจะลองกระโจนข้ามผ่าน ต่อยท้าทายสักเท่าไร ก็จะพุ่งทะยานเข้าไป ไม่ยอมแพ้ หากว่ารักก็แท้หมดใจ หากว่ารักไม่ว่าอะไร ฉันจะมุ่งไปฉันจะพุ่งไปโดยไม่ยอมแพ้ ใส่สุดฤทธิ์ให้มันสุดแรงให้เธอรู้ไว้แสงไกลไกล สุดท้ายจะต้องจบหรือจะต้องเจ็บฉันจะไม่เสียใจ ต่อยท้าทายสักเท่าไร ก็จะพุ่งทะยานเข้ ไป ไม่ ยอมแพ้ หากว่ารักก็เทหมดใจ หากว่ารักไม่ว่าอะไร ฉันจะมุ่งไปฉันจะพุ่งไปโดยไม่ยอมแพ้ ใส่สุดฤทธิ์ให้มันสุดแรงให้เธอรู้ไว้แสงไกลไกล สุดท้ายจะต้องจบหรือจะต้องเจ็บฉันจะไม่เสียใจ
ครับวันนี้ผมรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจกับเด็กๆทุกๆคนนะครับ สามารถที่จะโชว์ผลงานออกมาได้สุดยอดแสดงศักยภาพของตัวเองที่ มี คุณภาพแล้วก็สามารถเล่นได้ตามแท็กติกจริงๆนะครับ ก็ต้อง บอกว่าเป็นเด็กๆที่ขึ้นมาจากชุดโค้กคัพซึ่งทุกคนมีคุณภาพมากนะครับ ปีหน้าเรายังมีน้องๆที่จะขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ในวันนี้ที่สำคัญที่สุดต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่คอยประคองน้อง ช่วยน้องๆนะครับ ให้ได้โชว์ผลงานได้ดีอย่างวันนี้นะครับ ก็ ทุกคนนะครับคือทีมของเราคือเชียงรายยูไนเต็ดไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เราจะสู้ไปด้วยกัน เราจะช่วยเหลือกันนะครับ นี่คือเชียงรายยูไนเต็ดนี่คือทีมของเราครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็เป็นเกมเยือนแมตช์สุดท้ายนะครับในฤดูกาลนี้เรามาเยือนราชบุรีนะครับแล้วก็เราได้ผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับสามารถชนะราชบุรีได้ทั้งไปทั้งกลับนะครับจากประตูที่ ยอดเยี่ยมครับจากสลันพรหมแก้วนะครับก็จุดเริ่มต้นจากสลันตั้งแต่ กลางสนามแล้วก็ทำเกมขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นปิ้นกระชากนะครับแล้วก็สุดท้ายจบที่สลัน นะครับเป็นผู้ยิงประตูชัยให้เรานะครับก็ปีแล้วสลันก็ยิงน่าจะถูกโฉลกกับราชบุรีมากเหลือเกินนะครับแล้วก็สำหรับผมก็ถือว่ามันเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้นะครับก็ ทุกคนเล่นได้ดีมากๆนะครับด้วยใจสู้เต็มร้อยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะน้องสองนะครับวันนี้ก็สามารถ เป็นเกมแรกในไทยลีกที่เขาสามารถเก็บคลีนชีทได้นะครับไม่ไม่เสียประตูนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนบอลนะครับที่ตามมา เชียร์มาให้กำลังใจเราเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เป็นแมตช์สุดท้ายเราในการมาเยือนเดี๋ยววันอาทิตย์ครับรวมพลเจอกันที่ยูไนเต็ด สเตเดี้ยม เราจะปิดฤดูกาลนี้นะครับด้วยการเปิดบ้าน รับการมาเยือนของ บี ซี เทโรนะครับตอนนี้เรียลไทม์เราก็อยู่อันดับที่เก้าแล้วก็ สุดท้ายเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อได้จบเลขตัวเดียวให้ได้นะครับขอขอบคุณมากครับผมวันนี้
หากว่ารักก็เทหมดใจ หากว่ารักไม่ว่าอะไร ฉันจะมุ่งไปฉันจะพุ่งไปโดยไม่ยอมแพ้